สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับสุริยาพาบรรทุกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่นิคมโรจนะนะครับณโรงงานแป้ง สักโรงงานหนึ่งในนิคมโรจนะสามนะครับ เราอยู่กับตู้คอนเทนเนอร์ สี่สิบห้า จี หนึ่ง นะครับ ตู้ สี่สิบ High Cube ที่สังเกตก็คือที่มันมีเหลืองๆข้างบนเนี่ยครับ ตู้ สี่สิบห้า จี หนึ่ง ตู้ สี่สิบ ฟุต ตู้ สี่สิบ High Cube นะครับ น้ำหนักตู้นะครับ ใบข้างหน้าเรา สามพันเจ็ดร้อย กิโลกรัมนะครับ อยู่กับตู้ที่เขาเรียกว่าตู้เปิดนะครับ ตู้เปิด ตู้บรรจุ เขามีเรียกกันอยู่สองเคสนะครับ กลุ่มที่วิ่งตู้ต้องรู้นะครับ ตู้เปิดก็คือตู้ที่มีสินค้าและล็อกซีลมาแบบนี้ข้างในมีสินค้านะครับ นำมาจากต่างประเทศเพื่อที่จะเอาสินค้ามาส่งที่ประเทศไทยบ้านเรานะครับ ส่วนตู้บรรจุ หรือตู้เปล่าก็คือเราไปรับตู้เปล่าตามลานทั่วๆไปนะครับ แล้วก็มารับสินค้าล็อกซีลแล้วก็นำตู้ไปลงเรือเพื่อที่ส่งออก ไปต่างประเทศนะครับ อีกทีนะครับ ตู้เปิด นะครับ วันนี้เราอยู่กับตู้เปิดนะครับ ก็คือตู้ที่ มีซีลล็อกแบบนี้มีสินค้าอยู่ด้านในนะครับ นำมาจากต่างประเทศ นำเข้าบ้านเรานะครับ ส่วนตู้เปล่าตู้บรรจุก็คือตู้ มารับสินค้าส่งออกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังอุ้ยตอนนี้เรากำลังอยู่ ดู ยู ดี Truss สามเจ็ดศูนย์ เพลาเดียว หัวเพลาเดียวลากหางสามเพลาหางพื้นนะครับ น้ำหนักตัวนี้ น่าจะเกือบเกือบเต็มพิกัด น่าจะประมาณสักสาม รวมทั้งหมดน่าจะประมาณสักสี่สิบกว่าตันนะครับ ตอนนี้คิวที่หนึ่งนะครับกำลังถอยเข้าไปลง เดี๋ยวเราจะมาชมบรรยากาศการถอยนะครับ สุริยาพาบรรทุกนะครับ ได้คิวที่สี่นะครับ ทั้งหมดวันนี้มีสี่ตู้นะครับ สี่สิบ คูณสี่นะครับ อ่าที่นี่ดูเหมือนจะกว้างนะครับเพียงแต่ ดูเหมือนจะกว้างเพียงแต่ว่าเขาจะทำทาง ไว้เฉพาะให้วิ่งนะครับแล้วก็จะเป็น สนามหญ้านะครับซึ่งมีอ่า ก้อน อ่ากั้นไว้นะครับก็คือมันก็ทำให้เหมือนบีบให้เราแคบลงในการถอยนะครับ อ่าถอยไปตรงนั้นมันจะเป็นที่ลงพร้อมกันได้สองช่องนะครับแต่จริงๆเขาก็ลงทีละช่องทีละคันแหละแต่ช่องตรงนั้นเขาพยายามให้เราเข้าไปอยู่ตรงนั้นให้ได้สองคันนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ดูการถอยกันนะครับ วันนี้อ่านิสสัน ยู ดี Trust นะครับ สามเจ็ดศูนย์ ของพี่ต๋องนะครับคิวแรกคันนั้นเลยนะฮะ คันนั้นจะ ลำบากนิดนึงนะครับเป็นเพลาเดียวนะครับมันจะดันจะอะไรสามเพลาตู้หนักมันก็จะ อ่า ยังไงดีอ่ะเหมือนรถไม่ค่อยมีแรงนะครับแต่กำลังมันเหลือเฟือมากมายนะครับแต่ว่าคำว่าเพลาเดียวเนาะมันมันอ่าถ้าคนขับก็จะรู้นะผมวันนั้นผมไปลองถอยดูก็เอาเรื่องเหมือนกัน ตอนนี้เขากำลังทำท่าให้มันได้เป๊ะที่สุดและสวยงามที่สุดให้อยู่ด้านซ้ายนะครับเพราะว่าช่องว่างๆอยู่ตรงด้านขวามือเรานะครับจะให้อ่าพี่อีกคนนึงนะครับ พี่หมึกนะครับจะเป็นอีซูซุสามสองศูนย์สองเพลาลากหางสามเพลานะครับ คันที่จอดอยู่ด้านหน้าเราตัวนี้นะครับเขาจะเข้าไปอีกช่องโน้นนะครับเพราะเพราะ คิว สอง นะครับ ช่องที่ว่างๆเดี๋ยวเราชมการถอยรถของ อ่าพี่ๆเขาไปเรื่อยๆแล้วกันครับวันนี้ ใกล้จะได้ที่แล้วนะครับ พี่ต๋องเราใกล้จะได้ที่แล้วนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูสามสองศูนย์นะครับ Isuzu เขาเรียกว่าเด็กก้าหรือเปล่าตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้นะ ตัวนี้เห็นได้เครื่องน้อยแต่การถอยจะ ดันดีกว่าอ่ายูดีเพลาเดียวนะครับเพราะว่าเขาที่นี่คันนี้เขาสองเพลา <coughs> นี่รถของพี่หมึกนะครับ อ่าพี่หมึกหรือเสียหมึกเรานี่นะครับ เจ้าคันนี้นะครับ เป็นรถร่วมของบริษัทเราอีกทีนะครับเขาอ่า เขาถือว่าเก่งนะครับถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับเขา มีงานของเขาเอง นะครับแล้วก็ มาจอดที่ลานนะครับแล้วก็ถ้ารถไม่ทันก็จะเขาก็จะมาช่วย ตลอดนะครับคันนี้นะ อ่ะเรามาดูนะครับสามสองศูนย์ถอย ก็ต้องถอยอ่าพับทางที่ถ้าพูดจริงๆเขาเรียกว่าแทงฝั่งซ้ายแทงซ้ายเนาะไม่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 ถนัดเนาะ เพราะว่าแทงไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพราะว่ามันอ่า แงะหัวไปดูไม่ได้ว่างั้นเถอะ โรงงานนี้หรือที่นี้เราเคยถ่ายไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับตอนนั้นผมก็ถ่ายแค่ความวุ่นวายของของที่นี่นะวันนั้นมาหกคัน มีอยู่คลิปหนึ่งลงไปแล้วนะครับ แต่วันนี้เรามาสี่คันก็อาจจะไม่วุ่นวายเท่าไหร่ตอนนี้ผมจอดรอถอยเข้าไปชั่งนะครับแต่ช่างอยู่ตรงทางเข้านะครับ ตอนเราเข้ามานอนเรามานอนด้านในแต่ตอนลงของนะครับ ก็ให้ถอยไปชั่งตามคิว ตอนนี้ด้านหลังผมมันจะมีรถเสียยอดจอดอยู่อีกฮีโน่ จอดอยู่นะครับเราให้เขาลงชั่งเสร็จเขาจะแซงเราขึ้นมาเดี๋ยวเราถอยเข้าไป ที่ชั่งนะครับ อ่านี่ดูสามสองศูนย์ก่อน หมึกนะครับ ก็จะมีพี่รปภเขาก็ ดูให้นะครับ ว่าประมาณไหนยังไงโอ้พี่หมึกนี่ ทีเดียวเกือบรู้เรื่องนะครับตรงนี้ อ่ามองไปเหมือนว่ามันกว้างนะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะมันมีสนามหญ้านะครับมันก็ได้แค่อ่า บิดพับ เฉพาะในเขตถนนนะครับมันเหยียบสนามหญ้าเขาไม่ได้นะครับมันจะมันจะพัง อ่า ทีนี้นะฮะเวลาลงเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะลงตามคิวก็คือ ยู ดี สามเจ็ดศูนย์ด้านซ้ายนะ คิว หนึ่งนะครับ แล้วพอเขาลงเสร็จแล้ว ยู ดี ด้านซ้ายก็ต้องออกหาวิธีเลี้ยววงให้พอออกมาชั่งให้ได้นะครับถ้าออกมาไม่ได้ก็ต้องรอออกพร้อมกันนะครับ แต่ส่วนมากแล้วถ้า สุริยาพาบรรทุกอยู่ตรง คิว สอง นะครับ ถ้าวันไหนสุริยาพาบรรทุกอยู่ตรง คิว สอง เอามือหายไปไหน อยู่ตรง คิว สอง ตรงนี้นะครับสุริยาพาบรรทุกจะหักหัวออกมาทางนี้นะครับหักหัวไปทาง ถ้าเรามองจากตรงนี้ก็คือผมจะหักหัวไปทางขวานะครับเพื่อ อ่าถอยตู้ให้ได้ ใกล้เคียงที่สุดแต่ว่าถ้าหัวต้องพับนิดนึงนะครับเพื่อที่ว่าคัน คิว หนึ่ง เขาออกมาไม่ติดนะฮะเราไม่ได้ไปถ่ายให้ดูใกล้ๆเนาะ ด้านหน้ารถของ ยู ดี เอ้ยสาม อี ซู สามสองศูนย์ มันจะเหลือนิดเดียว ยู ดี ต้อง อ่าพับแบบ แต่ถ้าถามจริงๆมันจะพอดีเป๊ะเลยนะ มันจะพอดีมากเลยนะ การเลี้ยวออก อ่ะเดี๋ยวเรารอดู ต่อไปนะครับ ตู้ที่เราเห็นทั้งหมดสี่ใบวันนี้นะครับ เป็นตู้เอเย่น เอ็ม เอส ซี นะครับ มีตู้ผมตู้เดียวนะครับ ที่เป็นตู้ตรงเอเย่นนะครับ ส่วนที่เหลือพวกนี้นะครับ เขาเรียกว่าตู้เช่านะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่ายูดีซัสเขาจะเลี้ยวออกมายังไง เดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆนะครับ นี่นะฮะระยะแคบๆ เนี่ยนะฮะต้องโยกไปฝั่งโน้นเยอะๆนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะมันติดรถคันนี้นะ หมดละ โอ้เหลือเฟือเลย
ไม่ยกขึ้นเนี้ย
นะครับ ก็ เปิดพัดลมนั่งรอบนรถนะครับ ร้อนมากเลยฮะ อ่า คันที่หนึ่ง ก็เสร็จไปแล้วนะครับ คิวที่สองก็กำลังลงตอนนี้สิบโมงกว่านะครับ จากประสบการณ์นะครับ ก็น่าเต็มที่จะได้สามคัน ผม คิว สี่ นะครับ น่าจะลงบ่ายนะครับ บ่ายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้มาดูอีกทีหนึ่งว่า คิว สาม เขาจะลงทันเที่ยงไหม แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มีข้อสงสัยยังไงก็คอมเมนต์มานะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ อ่า ฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ อ่า ต้องหัดอดข้าวให้ให้เป็นนะครับ คิดว่าจะขับรถวิ่งตู้นะครับ ต้องหัดอดข้าวนะครับ พี่ยอดสั่งข้าวยัง ข้าวเที่ยง ข้าว ข้าวเช้าเราอด <laughs> เราข้าวเที่ยง โอเคครับ